สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae นะครับ วันนี้นะครับก็จะ มา ทำรายงานการสอนออนไลน์กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องสอนออนไลน์กันน่าจะทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ ทางผู้บริหารก็คงต้องการ เอกสารหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาเป็นหลักฐานในการสอนว่าเราสอนอะไรยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตัวอย่างนะครับผม จริงผมก็ทำไว้อันนี้เป็นโพสต์ Facebook เนาะ นะครับอันนี้รูปแบบก็ประมาณนี้แต่ว่า ถามว่าแล้วแล้วแบบนี้ มันดีไม่ดียังไง นะครับก็คือถ้าแบบนี้นะครับ มันก็สีสันก็สวยงามแหละแต่เอาใช้จริงๆนะครับผมว่าเป็นห่วงเครื่องเครื่องปริ้นมาก <laughs> เป็นห่วงเครื่องปริ้นมากฉะนั้นผมก็เลยลองปรับเป็นอีกสัก รูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้เนื้อหาก็ก็จะคล้ายกัน นี่ผมเพิ่มนิดนึงขาดวันที่เรียน อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวที่ ผมจะพาทำนะครับอันนี้หน้าตาก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเยอะนะครับส่วนหัวก็คงเป็นชื่อโรงเรียนตาโรงเรียนนะครับ รายละเอียดวิชานะครับแล้วก็ รายละเอียดในการสอนนะครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนยังไงสื่อการสอนไงบ้าง แอปพลิเคชันไงบ้างมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็ แนวทางวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง มีผู้รายงานคือครูผู้สอนแล้วก็ผู้รองเป็นท่านผู้อำนวยการนะครับเดี๋ยวจะลองพาพวกท่านทำเป็นหน้านี้เนาะนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเริ่มต้นก็คือเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint มา เมื่อมาแล้วนะครับไปที่ เดี๋ยวผมขอเปิดมาโอเค นะครับไปที่งานนำเสนอฝากก่อนเนาะอ่ะเปิดมาใหม่ๆก็จะเจอประมาณนี้นะครับจากนั้นไปที่ ออกแบบนะครับ ออกแบบแล้วก็ไปที่ขนาดสไลด์นะครับ ขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง คือสไลด์ที่เราได้มาใน PowerPoint เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนเนาะเราก็มาเปลี่ยนครับให้มันเป็นขนาด เอ สี่ ครับ เอ สี่ แต่ว่าเอกสารที่เรารายงานจะเป็นแนวยาวแนวตั้งนะครับแนวตั้งอ่ะตรงนี้ต้องเปลี่ยนด้วย เป็นแนวตั้งเช่นเดียวกันแต่เป็นขนาด เอ สี่ นะครับกดตกลง อ่ะมันถามก็เอาเอาใหญ่สุดนี่แหละง่ายๆดี นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้อ่า อ่าผมขออนุญาตลบกล่องข้อความนี้ออกจะลากคุมแล้วลบก็ได้นะครับหรือไปคลิกขวาที่ช่องตัวอย่างด้านซ้ายแล้วก็เข้าโค้ง นะครับไหนล่ะ ร่างเปล่าก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ เมื่อได้ส่วนนี้มาแล้วนะครับโอเคเรามาทำ ตัวนี้ก่อนนะครับคือส่วนส่วนบนส่วนบนแล้วก็ส่วนท้ายอ่า header อ่าผมก็เรียกว่า header กับ footer แล้วกันในทาง <laughs> เว็บไซต์เนาะ อ่าถึงจะไม่ใช่เว็บไซต์ก็ตามผมทำง่ายๆเลยครับผมใช้รูปร่าง แล้วก็ไปที่สี่เหลี่ยมพื้นผ้าครับ วาดลงไป อ่าถ้าคุณครูกะประมาณไม่ได้อันนี้ผมเอา ห้าจุดห้า ครับข้างล่าง อ่านี่ความยาวมันโอเคเต็มพื้นที่คือ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า ส่วนนี้ความสูงผมเอา สิบห้า เอา ห้าจุดห้า นะครับโอเค จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนสี อ่าเปลี่ยนสีตามที่ต้องการ อ่า สีนะครับสีคงจะใช้เลือกเอามาโทนสีหนึ่งอย่างเช่นเนี้ยผมเอาโทนสีเขียว ผมก็จะยังไม่เขียวเข้มมากเพราะตัวเขียวเข้มผมจะใส่ตรงนี้ นะครับเพื่อให้ข้อความตรงนี้มันเด่นชัดขึ้นนะครับ โอเค อ่าไหนล่ะโทษที อ่าผมก็จะไปเอาสีเขียวเหมือนเดิมนะครับเขียวตัวนี้ อ่าเส้นกรอบรูปร่างเอาไม่มีเส้นกรอบนะครับมันจะเห็นเส้นสีฟ้าๆนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับก็ไม่มีแล้ว โอเคต่อไปนะครับคัดผมก็จะคัดลอกเอาตัวนี้เลย นะครับอ่า วาง นะครับตัวนี้ผมจะไปทำเป็น footer ข้างล่างนะครับสำหรับ footer ตัวนี้ความ สูงนะครับอาจลบก็ได้นะครับเอาเหลือสัก สักสามถ้วนก็ได้นะครับ เอา สามนะครับ อันนี้มันไปผูกสัดส่วนไว้ไม่เป็นไรยืดนะครับ ยืดคืนนะครับให้มันยาว สิบเก้าจุดศูนย์ห้า โอเค โอเคนะครับ ผมจะไว้สุดนะแต่เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาทำให้ดูก่อนนะครับค่อยจะดึงทีหลังโอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวจะปรับตัวล่างนี้นิดนึงนะครับตัวล่างอ่านี้เห็นว่ามันจะมีโค้งเนาะเออ PowerPoint มันทำได้นะครับก็ไปที่ คลิกที่รูปภาพก่อนนะครับแล้วก็ ไหนเอ่ย สักครู่นะครับตัวนี้ไม่ให้ผมหรอผมลองแทรกมาใหม่สิ ผมขอแทรกก็แทรกภาพมาใหม่นะครับ ตัวนี้ผมเอา อ่าโอเคโอ้นะครับ มันไม่ให้ผมอ่าจะต้องเติมเติมสีรูปร่างนะครับเอาสีเดียวกันกับข้างบน เส้นกรอบรูปร่างก็คลิกที่ไม่มีเส้นกรอบนะครับโอเคนะครับ จากนั้นอ่า คลิกที่รูปภาพนี้นะครับมาที่แก้ไขรูปร่างเลือกแก้ไขจุด นะครับ แก้ไขจุดอ่าแล้วก็เล็งนะครับ ผมจะเล็งจุดที่จะทำให้มันโค้งลงนะครับ ผมจะให้มันโค้งลงแนวเส้นประมาณนี้ แล้วก็ตรงไป แล้วขึ้นตรงนี้ ฉะนั้นผมจะให้มันลงอยู่สองจุดนะครับ อ่าคอนก็ G นะครับ เลือกก่อนนะครับ ประมาณผมคลิกตัวนี้แล้วก็คลิกขวา เลือกเพิ่มจุด โอเคนะ เพิ่มให้ก่อนนะครับ อันนี้จากขวามาซ้ายก็กะเอาครับ ไม่เท่ากันไม่เป็นไร ใกล้เคียงใกล้เคียงได้ครับ ก็กะประมาณนี้ครับ อ่า เอาใหม่นะครับ ตัวนี้มันหลุดคลิกไม่ตรงเส้น แก้ไขจุดใหม่ครั้งหนึ่งครับ นี่ต้องให้ตรงเส้นนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ตรงเส้นนิดนึง อ่า โอเคมาแล้ว นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้ก็ดึงนะครับ ดึงตัวนี้ลงไปนะครับ ดึงตัวนี้ลงไป กะเอาครับ ก็ผมจะกะให้ดึงลงให้มันเลยครึ่งนิดนึง ด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดึงลงให้ลงครึ่งมาครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน เลยครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ดูเส้นนี้ถ้ายังไม่เท่ากันก็ เลยปรับได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ แต่จะเห็นว่าถ้าตอนนี้นะครับ เส้นตัวนี้มันก็จะเป็น อ่า เป็นมุมเป็นฉากไป แต่เราต้องการให้มันโค้งนะครับนี่ คลิกตรงนี้นะครับ มันจะมีปีกสองข้างเกิดขึ้นนะครับ ผมจะเอาปีกข้างข้างนอกขอบนอกครับ อ่า ข้างขวานี่ ผมก็จะดึงครับ อ่า พอประมาณครับ นี่ ตรงนี้เหมือนกันครับ ต้องคลิกที่จุดที่เราแทรกมา งั้นก็ดึงครับ พอประมาณนะครับ กะว่าให้มันเท่ากันนะ ผมก็สายตาไม่ดีละ <laughs> ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อีกก็ได้ อีกก็ได้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ครับ อ่า อาจจะปรับนิดหนึ่ง โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับนิดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ อาจจะไม่ดูเราดูชัดอาจจะไม่นะครับ ก็ปรับได้ครับ ถ้ายังไม่ไม่ work นะครับ โอเค ลองดูได้ครับ ลองดูได้ น่าจะพอได้ละ ผมดึงดึงเจ้า footer นี้ลงไปสุดด้านล่างนะครับ เสียเวลามาก <laughs> โอเค มาที่ด้านบนครับ ส่วนหัวตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เจ้าวงรีนะครับ วงรีคือตัวนี้นะครับ ในการ สร้างกรอบให้กับข้อความขนาดใหญ่ของผมนะครับ ผมก็จะเว้นขอบนิดหน่อยครับ แต่ซ้ายขวาจะเหลือเยอะนิดนึงกะเอานะครับ ตัวนี้ใช้ขนาดสักประมาณนี้ครับ เอา สี่จุดสี่สาม กับ สิบห้าจุดเก้าสี่ ตามนี้ก็ได้ นะครับงั้นก็เปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้ขอเป็นสี นี่นะครับ สีเขียวทึบ ผมก็ไปเลือกเป็นสีเขียวตัวนี้เลยนะครับนี่ เอาใหม่นะครับ มาที่เติมสีรูปร่างนะครับ สีเติมเพิ่มเติม มาที่มาตรฐานนะครับ แล้วก็คลิกที่สีตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนเส้นกรอบรูปร่างตัวนี้เราจะเอานะ ผมจะให้เส้นกรอบเป็นสีขาวนะครับ ส่วนขนาดน้ำหนักก็เอาหกเลยเต็มๆ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น เส้นขอบด้านข้างนะครับ เส้นโค้ง <laughs> เป็นเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งเอาอะไรดี อ่า ส่วนโค้งตรงนี้ได้ไหม ผมเอาเส้นโค้งนะครับ นี่คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ หมุน หมุนสักหน่อยนะครับ ก็จะได้เส้นโค้ง อ่า ตัวนี้ก็เพิ่มความหนาให้มันหน่อยนะครับ สักสามไหมอ่า สักสาม สามน้อยไป กะเอาตามเห็นว่าสวยงามของท่านได้เลยนะครับ สีรูปร่างตัวนี้ผมก็เอาสีตัวนี้เลย อ้าว โทษทีนะครับ ไม่ใช่เติมรูปร่างครับ ต้องสีเส้นนะครับ อ่า ผมเอาสีนี้ นี่นะครับ เมื่อได้ตรงซ้ายและขวาก็ไม่ต้องนะครับ ท่านก็ Ctrl C Ctrl V หรือคลิกขวา คัดลอกแล้ว Ctrl V วางรูปภาพนะครับ จะวางไกลหน่อย โอเค ผมก็วางตรงนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ ไปที่หมุนนะครับ อ่า แล้วก็เลือกพลิกแนวนอนนะครับ นี่ มันก็ จับให้มันอยู่กลางๆเองนะครับ ถอยหน่อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาแล้ว อ่า ก็ทำให้มันดูมีสีสันนิดนึงนะครับ อาจจะเพิ่ม เพิ่มเงาให้ชิ้นงานก็ได้นะครับ อ่า เอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเงาให้ชิ้นงานนิดหน่อยก็ได้ จะได้ดู อ่า อะไรล่ะ <laughs> เรียกว่าชิ้นงานมันมีนั้นสักหน่อยนะครับ เอฟเฟกต์รูปภาพ เงา ง่ายๆครับ ง่าย โอเค จากนั้นข้อความ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความกับส่วนของโลโก้ อ่า จะใช้โรงเรียนนะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้ภาพเฉยๆก็ได้ ก็แล้วแต่ต้องการ อ่ะ ผมจะไปเอา โลโก้โรงเรียนก็แล้วกัน นะครับ นี่นะครับก็ขยายใหญ่ตามความเหมาะสมนะครับ ได้เลย จากนั้นนะครับ ผมก็ใช้เอฟเฟกต์รูปภาพนะครับไปที่เรืองแสงนะครับ เลือกตัวเลือกการเรืองแสงได้เลย ตัวนี้ผมจะเอามาเรืองแสงสีขาวนะครับส่วนขนาดก็ เพื่อเออนะครับยังไม่เลือกเนาะคลิกเลือกครับสีขาว นะครับขนาดโอ้ใหญ่เกินไปละ ขนาดน่าจะมาสักสิบนะครับ สิบก็พอ อ่านี่ครับเสร็จแล้วความโปร่งใสครับลากขึ้นมาซ้ายสุดเลยครับ อ่าอันนี้ผมขอลดลงสักหน่อย นี่โอเคสักแปดก็ได้ครับประมาณนี้โอเค นะครับจากนั้นไปที่ ข้อความครับ อ้าวโทษที นะครับข้อความอ่าผมเอาตัวนี้เลย นะครับ อ่าข้อความนะอาจจะไปเลือกฟอนต์ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีผม <laughs> ไม่ค่อยถนัด ขอพิมพ์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเลือกฟอนต์ อ่า ชื่อโรงเรียนนะครับตัวนี้โรงเรียน พนมไพรวิทยาคารโอเค ฟอนต์ผมจะใช้นะครับมาที่หน้าแรกนะครับตรงนี้นะครับผมพิมพ์ไป ผมใช้ฟอนต์อบอุ่น ไหมนะครับโอเค แล้วปรากฏว่าใหญ่มากอ่าไม่เป็นไรครับลดลงครับลดลงลดลง นิดนึงแล้วกันผมใช้สักยี่สิบแปดพอดี หนาด้วย อ่าสีแล้วครับสีตัวอักษรตัวนี้แน่นอนว่าตัดกันก็คือสีขาวขาวเขียวนะครับพอดีเลยกับสีโรงเรียนผมนะครับเขียวขาวอ่า เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้บรรทัดที่สองอีกนะครับผมคัดลอกเลยแล้วกัน คอนโทรล C คอนโทรล V นะครับวางข้อความลงไป ตัวนี้ขอลดลงไปเลยสัก สิบหกนะครับตัวนี้จะเป็นสำนักงานเขตนะครับสำนัก สังกัดของเราเอง เขตพื้นที่การศึกษา มัธยม ศึกษา ร้อยเอ็ด เห็นว่ามันข้อความมันยาวกว่าฉะนั้นก็ ข้อความมันตัวเล็กกว่ากันนะครับเพราะว่ามันยาวนะข้างล่าง แล้วผมก็ไป แทรกนะครับเส้นขั้นสักหน่อยที่รูปร่างนะครับเอาเส้นมา ขั้นกลางนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับเอา สีขาวอ่าเส้นสีขาวนะครับน้ำหนัก ลองชี้ก่อนครับสักสี่สักสามอ่าสี่ก่อนก็ได้ แล้วก็มาที่ชนิดผสมตัวนี้ผมเอาเป็นหนาบนแล้วก็บางล่างนะครับหนากับบาง นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ส่วนใครชอบไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านทีนี้องค์ประกอบข้างในนะครับ องค์ประกอบข้างในอาอาจจะเอาตามใจท่านไม่เอาไม่เอาเหมือนผมก็ได้นะครับเพราะว่าแล้วแต่ว่าโรงเรียนต้องการให้อะไรยังไงอ่าแต่ว่าสิ่งที่ขาดได้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเป็นหัวข้อนะครับอ่าหัวข้อรายงานสอนออนไลน์แล้วก็ชื่อวิชาผมจะใส่อย่างนี้นะครับปรับแต่งได้นะครับตามท่านต้องการ อ่าโอเค ผมเอาสี่เหลี่ยมยาวเลย เว้นนิดนึงนะครับเว้นนิดนึงเว้นช่องไฟนิดนึง นะครับตอนนี้ ลองเติมสีนี้เลยได้ไหมนะครับ เส้นกรอบบนล่างเอาไม่มีเส้นกรอบ เอาสีเขียวนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน จะได้สลับดูสีนิดหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ข้อความมักง่ายนิดนึงครับไปคัดลอกมาเลย ผมจะคัดลอกข้อความตรงนี้มาเลยครับ แล้วก็ลากมาครับ อืมเอาว่าไงนะอ่า รายงานการสอนออนไลน์แล้วก็ชื่อวิชาเนาะ รายงานการสอนออนไลน์ อ่ะจากนั้นก็ปรับแต่งขนาดของข้อความตรงนี้นะครับอาจจะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยผมขอเป็นสักสิบแปดก็แล้วกัน อ่าผมก็ไว้มุมด้านซ้ายนี้นิดนึง แล้วผมก็คัดลอกข้อความนี้ Ctrl C Ctrl V หรือคัดลอก วางด้วยเมาส์ cursor เมาส์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเป็นชื่อวิชานะครับ วิทยาการ คำนวณ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแทรก แทรกอันนี้ขั้นสักหน่อยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ทึดทึดทึด ตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้ขั้นนิดหน่อยนะครับ อ่า โอเคทีนี้นี่แหละครับข้อความข้างล่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับของของของคุณครูที่จัดการเรียนสอนว่าจะมีกระบวนการสอนยังไงข้อความจะใช้ยังไงอย่างเช่นอันแรกของผมนะครับ แรกผมผมคัดลอกมาเลยแล้วกันนะครับ ผมใช้คำว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนแต่ผมเห็นในเด็กหลายคนบอกว่าผลการจัดการเรียนการสอนนะครับผมว่า อา อาจจะใช้ไงก็ได้นะครับแต่ของผมขอใช้งี้แล้วกันเพราะ มันเหมือนกับอ้างอิงนิดนึงนะครับว่าเราสอนยังไง เขาน่าจะอยากรู้กันมากกว่า <laughs> นะครับ ต่อมาครับอ่าก็จะเป็น สื่อที่ใช้ในการสอนครับ ผมก็จะยังวางไว้ต่อกันนะครับ อ่า อ่ะตรงตรงข้างหน้าเครื่องหมายข้างหน้านี้นะครับ มันมาอย่างนี้นะครับใครอยากได้เนาะ อ่า สมมุติว่าเราพิมพ์ข้อความไปนะครับพิมพ์เสร็จแล้วคลิกที่กรอบนะครับกรอบข้อความตรงนี้ด้านบนครับ ตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีให้เราเลือกครับ อย่างเช่นเอาตัวนี้เนาะนี่นะครับ แต่ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับใครไม่ขึ้นมันขึ้นอันเดียวนะครับให้ท่านแบ็กข้อความบรรทัดที่สองไปต่อข้างบนแล้วก็ enter ลงมานะครับก็จะได้แบบนี้โอเคนะครับ อ่าต่อไปนะครับข้อความที่สามนะครับ นะครับต่อไปข้อความข้อความที่สามนะครับผมขอคัดลอกเอาแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ที่สามนะครับจะเป็นหัวข้อแอปพลิเคชันที่ใช้สอนนะครับตัวนี้นะครับคุณครูก็ต้องไปทำการ เราต้องทำการดาวน์โหลดนะครับไปดาวน์โหลดรูปภาพนะครับก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์ชื่ออย่างเช่น Facebook Live อ่า Google Classroom Line Chat แล้วก็เซฟลงเครื่องมานะครับเดี๋ยวผมจะพา คุณครูเซฟลองเซฟสักอันหนึ่งแล้วกันตัวนี้วางไว้ก่อนเนาะ อ่ะนะครับวิธีการก็คือนะครับอาจจะเข้าไปที่ เว็บไซต์ Google นี่แหละนะครับอย่างเช่นผมอยากได้ภาพ Facebook Live อ่ะ E B O O K เพราะว่าที่โรงเรียนใช้อ่า Facebook Live นะครับแล้วก็คลิกค้นรูป นี่ได้รูปไหนก็เอารูปนี้แล้วกันก็คลิกขวาครับบันทึกรูปภาพเป็น นะครับแล้วก็เลือกตำแหน่งที่เก็บเลยอย่างผมผมเก็บตรงนี้ผมก็ ไว้ตรง Facebook เนาะ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาเลือกเลือกอ่าเรียกใช้งานมันนะครับก็ไปที่แทรกนะครับรูปภาพแล้วก็ไปตำแหน่งที่ ที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็อยู่ในนี้อ่านี่ครับ ก็แทรกมานะครับโอเคนะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นโอเค ขอลบออกเนาะผมมีแล้ว อ่าต่อไปครับ หัวข้อที่สี่นะครับหัวข้อที่สี่ ปัญหาเรื่องอุปสรรคในการสอนนะครับผมก็คัดลอกมา อ่าไม่ต้องห่วงนะครับใต้คลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวผมมีไฟล์ให้ท่านนะครับนำไปปรับแก้ได้นะครับฉะนั้นดูวิธีการคัดลอกไปเลยก็ได้หรือถ้าใครจะอยากจะพิมพ์ใหม่ก็ไปแทรกนะครับ อักษรศิลป์มาก็ได้นะครับซึ่งมันจะได้กล่องข้อความแล้วเราก็เลือกฟอนต์ตามที่ต้องการได้ โอเค ฝั่งขวานะครับฝั่งขวานี้ผมจะเริ่มต้นด้วยหัวข้อนี้นะครับผมจะให้มันใหญ่กว่า หัวข้อปกตินิดนึงแต่คุณครูต้องการให้มันเท่ากันกับเพื่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ บอกระดับชั้นวันที่เรียนวันที่เวลาแล้วก็จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียน นะครับ ภาพการจัดการเรียนการสอนนะครับ นี้พอดีห้องห้องนี้ผมวันสอนวันแรก ไม่ได้เซฟภาพไว้ <laughs> ก็เลยได้นี่มาแทนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับสอนในแต่ละคาบนะครับเซฟไว้นะครับ <laughs> ใครไม่ชอบสร้างภาพก็จำเป็นนะครับก็จำเป็นแล้ว หัวข้อสุดท้ายครับแนวทางและวิธีแก้ไขปัญหานะครับ อ่ามันก็มาจากฝั่งซ้ายนี่แหละนะครับเรามีปัญหาอะไรแล้วเราแก้ไขปัญหายังไง อ่า โอเคนะครับตัวนี้นะครับอ่า Ctrl C อีกรอบเนาะ วางลงไปนะครับ ผมก็ประมาณนี้โอเค อ่านะครับ อ่าหัวข้อนี้ไม่ผมไม่ได้ฟิกนะครับท่านจะปรับแก้เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ก็แล้วแต่สะดวกนะครับส่วนด้านล่างสุดนะครับลืมไม่ได้ลืมไม่ได้เลยเชียว ก็คือนะครับ ตรงที่อ่าเซ็นชื่อรายงานนะครับ ตรงนี้ผมเอาเป็นชื่อครูผู้สอนนะครับคือผมเองแล้วก็ ชื่อท่านผู้อำนวยการหรือโรงเรียนอื่นจะใช้ให้ใครเซ็นก็ปรับแก้ได้ นะครับ ส่วนตัวนี้ว่างๆไว้ใครอยากจะเติมเสริมอะไรอาจจะเอาเป็นที่อยู่โรงเรียนเฟซบุ๊กท่านอย่างเงี้ยนะครับมาใส่ก็ได้อ่ะอย่างเช่น สมมติผมจะใส่ ผมจะขอใส่เป็น เดี๋ยวผมจะเอาเฉพาะ Facebook นะครับ เป็นชื่อ Facebook ผมนะครับ เผื่อมีคุณครูติดตามอ่า เอาพื้นหลังออก อ่าสีขาวหาย <laughs> เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนิดหนึ่งนะครับ สีรูปร่างสีขาว อ่าเดี๋ยวขอเอา Facebook นะครับที่จริงเขาก็มีอยู่ <laughs> เรามักง่ายนิดนึง นะครับ นี้ อ่ามันแค่ต้องการให้ซ้อนอยู่ตรงนี้ครับเราก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นี่อ่า Facebook ของผมก็คือ krutae พนมไพรนะครับ คัดลอกข้อความนี้มาใช้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็อาจจะ เล็กลงนิดหน่อยนะครับ ผมขอเป็นสักสิบสี่อ่า มีอะไรอีกอ่า ขอเป็นอันนี้ตัวหนังสือสีขาวดีไหม โอเค น่าจะดี แล้วก็ YouTube นะครับ เดี๋ยวไปเซฟเอาใหม่เลยดีกว่า อ่าผมอยากได้ YouTube โลโก้ YouTube นะครับ โลโก้ YouTube นี่ บันทึกรูปภาพเป็น อ่า อันนี้ก็เป็น YouTube นะครับ YouTube Y O U T U B E อ่า ครับ หลังจากเราเซฟไปแล้ว ทีนี้เราก็จะไปเรียกใช้งานนะครับ อ่า ผมก็จะ ไปแทรกรูปภาพ อยู่ไหนเอ่ย ข้างล่างตัวนี้ โอเค นะครับ ก็จะครอบตัดนะครับ เพื่อให้เหลือขนาดที่ ต้องการ โอเค จากนั้นก็ขยับมาครับ แล้วก็ย่อให้เล็ก แล้วก็ไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นชื่อ ชื่อช่อง YouTube ผมนั่นเองนะครับ ชื่อช่องคือ KruTayval Phupanthong โอเค อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าผมก็จะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมนำมาใช้งาน ทีนี้จะส่งยังไงนะครับ จะส่งยังไง อาอาจจะนะครับ อาจจะใช้วิธีการ เซฟเป็นรูปภาพส่งนะครับ ซึ่ง PowerPoint เนี่ยทำได้ง่ายเลย ก็คือไปที่เมนูไฟล์นะครับ เดี๋ยวขอบันทึกไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ บันทึกผมขอบันทึกในสรุปสอน เป็นสอง อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณครู นั้นก็ไปที่ไฟล์บันทึกเป็น ไปที่เดิมนะครับ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนชนิดครับ เป็น พี เอ็น จี หรือ JPEG ก็ได้นะครับ ผมขอใช้ พี เอ็น จี แล้วกัน สไลด์ทั้งหมด อันนี้เอาสไลด์นี้เท่านั้นก็พอนะครับ เอาสไลด์นี้ก็พอ จากนั้นเดี๋ยวไปดูนะครับ ดูนะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างอยู่ใน เดสก์ท็อปนะครับตัวนี้เนาะ สรุปสอน อ่า นี่น่าจะเป็นตัวนี้โอเค นี่ครับก็จะได้ ไฟล์นะครับรูปภาพสำหรับส่งรายงานท่านผู้บริหารนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์นะครับเราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลักษณะออนไลน์ให้นักเรียน แบบไหนบ้างนะครับ ครับ ข้อดีของรูปแบบนี้นะครับมันมันจะต่างนี้ก็คือตัวนี้ไม่ได้ใช้สีสันมากนะครับมีเฉพาะส่วนของ header กับ footer นิดหน่อยนะครับก็จะทำให้เราเวลาปริ้นส่งอย่างเงี้ยหรือปริ้นเก็บหลักฐานเนี่ยไม่เปลืองสีมากแล้วก็ความสวยงามก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับโอเค โอเคครับก็ คลิปนี้ก็คงจะหวังว่ามีประโยชน์กับคุณครูสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับหากสงสัยยังไงก็ทักมาถามได้ครับลิงก์ไฟล์ตัวอย่างนะครับผมให้ไฟล์ตัวอย่างด้วยอยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามไว้พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับสวัสดีครับ